สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมเช่นเคยนะครับกับ JuJiJa Gamer นั่นเองนะครับผม วันนี้นะครับผมก็มีน้องในคอมเมนต์บอกมาว่า พี่ครับทำ full เชลซีงบน้อยหน่อยครับ ผมก็ไม่รอช้าฮะผมจัดให้ตามคำขอเลยทีเดียวนะครับผม เดี๋ยวไปดู 11 ตัวจริงที่ผมจัดมากันเลยดีกว่าครับ และนี่ก็เป็นผู้เล่น 11 ตัวจริง full เชลซีงบน้อยที่ผมจัดมาแล้วเรียบร้อยนั่นเองนะครับผมใช้งบทำทีมนี้ประมาณ 10,000M นะครับ 10,000M นะ ก็ถือว่างบน้อยอ่ะน้อยน้อยแบบน้อยจัดเลยอ่ะนะครับผม ก็ผมใช้สเตอร์ลิงปี E21 นะครับบวก2นะครับผมที่ผมใช้ปีนี้เพราะว่ามันเร็วนะครับ มันเร็วแล้วก็มันมีfinesse shot ด้วยนะครับผมที่ผมใช้นะครับ แล้วก็มีเลี้ยงบอลดีไปกับบอลได้ดีนะครับ ซึ่งปีอื่นจะไม่มี finesse shot นะ
Okay.
ซึ่งปีบนๆขึ้นไปอ่ะผมก็เลยเลือกลงมาปีนี้ดีกว่าแล้วมันก็ถูกด้วยนะครับผม ต่อมาก็เป็นกองหน้านะครับผมใช้โอบาเมยองปี cap บวก5นะครับ โอบาเมยองปี cap บวก5นะ มีความเร็วนะครับ จัดจ้านหาช่องดียิงคม ตัวนี้ครบเครื่องเหมือนเคยครับผม คนต่อไปครับผมใช้เป็นซาร่าปี 20U บวก5นะครับ ที่ผมใช้ซาร่าเพราะว่าผมชอบเป็นการส่วนตัวด้วยแหละนะครับผม คนต่อไปครับผมใช้เป็นเจ้าเฟลิกนะครับผมปี WC 22 นะครับ ผมใช้มาเล่นในตำแหน่ง CAM นะครับผม แล้วก็กองกลางตัวรับครับ 2 ตัวครับผมใช้เป็นเปอร์ตี LN นะครับผมบวก 2 นะครับ แล้วก็กุลิต BTB บวก 2 นั่นเองนะครับผม เดี๋ยวดูค่าพลังกันหน่อย เป็นไง ถือว่าดีนะครับ ดีเลยนะครับผมสำหรับเปอร์ตีแล้วก็กุลิตเมื่ออยู่ใน full team นะครับ
Okay.
แบ็กซ้ายครับผมใช้เป็นแอชชิโคนะครับผม LN บวก2นะครับผมปีนี้เร็วนะครับ เร็วแล้วก็เข้าปะทะได้ดีนะครับผมเพราะมีค่าพลังค่านิสัยงูอยู่นะครับเซนเตอร์แบ็ก2ตัวครับผมใช้เป็นคูลิบาลี PSPL นะครับบวก1นะ ตัวนี้ก็ราคา 300 ล้านตีไปประมาณนั้นแล้วกันนะครับ แล้วก็เตียโกซิลวานะครับผมปี cap นะครับ ราคาก็อยู่ที่ 100 กว่าล้าน นิดหน่อยนะครับ ต่อมาครับแบ็คขวาผมใช้เป็นริชเจมนะครับผมบวก 3 นะครับริชเจมบวก 3 PE 21 นะครับผู้รักษาประตูครับผมใช้เป็นเมนดี้นะครับผมปีไลฟ์22 นั่นเองนะครับผมตัวนี้เหนียวนะ ออกมาชกบอลได้ดีด้วยนะครับ ออกมาสกัดบอลโยนอะไรเงี้ยนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าฟูลเชลซีงบน้อยของเราเนี่ย จะเป็นอย่างไร ดึงบอลไว้ครับ เจมให้มาที่ลุดกุลลิตครับ โอ้โห ซาร่า เจ้าเฟลิก ออกมาที่แอชิโค แอชิโคโยนลูกนี้เจ้าเฟลิกครับ โอ้โห มาที่ สเตอร์ลิงครับ พาบอลขึ้นมาเปิดตี ให้มาที่โอบาเมยองตัดกลับมาเจ้าเฟลิกครับ โอ้โห ลาฮิมสเตอร์ลิงโยนมา ลูกนี้คูลิบาลี ให้มาที่เจ้าเฟลิกครับ เห็นโอบาเมยองวิ่ง เจ้าเฟลิกลูกนี้ ยิงเสาแรกครับ โอ้โห เรียบร้อยครับ นิ่มๆครับ พาบอลขึ้นไปเรื่อยๆริเจม เห็นซาร่าวิ่งแล้วซาร่าดัก จับได้โอบาเมยอง กุลิต ให้มาที่เจ้าเฟลิกเอาแล้วครับ โอบาเมยองทะลุช่องขึ้นมาลูกนี้ โอบาเมยองครับ โอ้โห นิ่มๆอีกแล้ว ดี เปิดตีให้มาที่ราฮิมสเตอร์ลิงครับ กระชากมาลูกนี้ ตัดกลับมาให้เปิดตี 5-2 สวยครับ เจ้าเฟลิก เห็นสเตอร์ลิงวิ่งขึ้นมาแล้วสเตอร์ลิงกระชากสเตอร์ลิงตัดเข้าใน เอ้าจุดโทษครับลูกนี้ เสียเหลี่ยมครับ เรียบร้อยครับ โอบาเมยอง เปิดตีดักบอลไว้ได้ครับ คุณลิด ให้มาเจ้า เฟลิกโอ้โห เปิดตีดักไว้ได้ครับลูกนี้เอาออกมาที่ลุดกุลิตลุดอลิกาฟู โอบาเมยอง โอบาเมยองครับกระชากขึ้นมาลูกนี้ โอบาเมยองโอ้โหยังคม สเตอร์ลิงวิ่งเข้าในสเตอร์ลิงวิ่งเข้าในแล้วซิ่งมาสเตอร์ลิงขอซิ่งก่อนสเตอร์ลิงขอซิ่งก่อนแล้วเจ้าเฟลิกครับโอ้โห เจ้าเฟลิกให้มาที่โอบามายองลูกนี้ ปั่นนิ่มๆครับ สเตอร์ลิงให้มาสเตอร์ลิงสเตอร์ลิง เจมส์ให้ช่องนี้ซาร่า ให้มาลิดเจมส์ ก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับฟูลทีมเชลซีงบน้อยของเรานั่นเองนะครับเป็นไงฮะขยี้ใจไหมโดยเฉพาะโอบาเมยองจับมาเล่นหน้าแบบอย่างเร็วอะเร็วแล้วก็คมแบบคมจัดเลยหาช่องดีด้วยนะครับผมไม่ได้ใส่แทรกซึมให้มันด้วยนะเห็นไหมผมใส่แค่กระทิงกับ first touch นะครับไม่ได้ใส่แทรกซึมให้มันแบบหาช่องด้วยนะมันหาช่องเองของมันนะครับผมแล้วเราก็มีหน้าที่แทงทะลุไปนะครับผมหรือไม่ก็ต่อบอลกันไปกันมานะครับผมผู้เล่นโดยรวมทั้งหมดของทีมนี้ก็ผมถือว่า ดีนะครับแล้วก็ใช้ลงแรงได้นะครับผมแต่ว่าอาจจะอยู่ในแรงระดับกลางๆนะครับผมไม่ได้แบบ ขึ้นไปแรงสูงๆมากอะไรเงี้ยอย่างนี้เล่นไม่ได้แน่นอนนะครับผม
Okay.
ส่วนแท็กติกทีมที่ผมใช้ก็จะประมาณนี้เลยนะครับผมเน้นเล่นบอลเร็วนะครับผมแล้วก็แทงทะลุช่องนะครับผมก็ประมาณนี้เลยนะครับลองไปปรับใช้กันดูได้เหมือนเดิมนะครับให้เข้ากับสไตล์ของเรานั่นเองนะครับผมต่อมาก็เป็นแท็กติกนักเตะที่ผมใช้นะครับก็จะประมาณนี้เลยนะครับผมก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับผมก็ฝากกดติดตามฝากกดถูกใจฝากกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปออกมาด้วยนะครับผม สำหรับใครที่อยากให้ผมทำคอนเทนต์แบบไหนหรือฟูลทีมงบน้อยแบบไหนหรือมีอะไรอยากให้ผมทำก็ลองคอมเมนต์มาด้านล่างได้เลยนะครับผม สำหรับวันนี้สวัสดีครับ